สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานนวัตกรรมเล่ม 4 นักศึกษาชั้นปีที่ 2 บล็อก A ชื่อผลงานสร้างช่องทางการสนทนาในแอป 7 Delivery ครับ สมาชิกในทีมนะครับ ประกอบด้วยนางสาวสุมนพรวงศ์ชัย รหัสนักศึกษา 6351180660 นายธนภัทร์ ยศคี รหัสนักศึกษา 6351180686 นางสาวจีดาภาแปงชมพู รหัสนักศึกษา 6351180708 นายพีรพัฒน์ อินตพันธ์ รหัสนักศึกษา 6351182972 นางสาวภัทรพร มาแก้ว รหัสนักศึกษา 6351180694 นายกรวิทย์ แก้วจินดา รหัสนักศึกษา 6351180767 Development Prototyping จากเวอร์ชัน1เป็นเวอร์ชัน2นะครับ สินค้าและบริการ Gain Creator เพิ่มความสะดวกในการติดต่อสื่อสารผ่านแอป 7 Delivery ครับ Product and Service การเพิ่มช่องแชทสำหรับการสนทนาในแอป 7 Delivery นะครับ Pain Reliever เพิ่มช่องทางการสนทนาในการส่งข้อความเผื่อลูกค้าที่ไม่สะดวกรับสายโทรศัพท์นะครับ ลูกค้าคือนักศึกษาวัยทำงานแม่บ้าน Gain สะดวกเข้าถึงง่ายไม่ยุ่งยาก Must ต้องการที่จะเพิ่มช่องแชทในแอป 7 Delivery Pain พนักงานโทรหาหลายรอบ Storyboard Prototyping สำหรับเวอร์ชัน1นะครับ ชื่อโครงงานคือการจัดส่งล่าช้ารอนาน และนี่ก็คือรูปผลงานของเวอร์ชัน1ที่เป็นเล่ม3นะครับ แล้วก็นี่จะเป็น Development Prototyping เวอร์ชัน2นะครับ ชื่อโครงงานคือสร้างช่องทางการสนทนาในแอป 7 Delivery นะครับ รูปพัฒนาผลงานเวอร์ชัน2คือการเพิ่มช่องแชทเข้าไปผ่านตัวแอป 7 Delivery นะครับ
การทดสอบโปรโตไทป์เวอร์ชัน2 กับกลุ่มเป้าหมาย ชื่อผลงาน สร้างช่องทางการสนทนาในแอป 7 Delivery คนที่ 1 ลักษณะของผู้ถูกสัมภาษณ์ 1. เพศชาย อายุ 23 ปี อะไรมันใช่ มีความสะดวกสบาย อะไรที่ยังไม่โดนใจ สินค้าไม่มีตามจำนวนที่ต้องการ คำถามหรือสงสัย ทำไมถึงไม่บอกจำนวนสินค้าคงเหลือในภายในร้าน ต่อยอดได้ไอเดีย การบอกจำนวนสินค้าคงเหลือในขั้นตอนการเลือกสินค้า Learning ลูกค้าต้องการทราบถึงจำนวนสินค้าที่มีอยู่ คนที่สอง ลักษณะของผู้ถูกสัมภาษณ์ คุณหญิง อายุ 20 ปี อะไรที่มันใช่ ระบบการจ่ายเงินมีทั้งจ่ายเงินสดและ True Money Wallet อะไรที่ยังไม่โดนใจ ระยะเวลาการจัดส่งสินค้าไม่แน่นอน ส่งสินค้าช้า มีคำถามหรือสงสัย ทำไมถึงจัดส่งสินค้าช้า ต่อยอดได้ไอเดีย คอยตรวจสอบบิลสินค้าและควรสื่อสารกับลูกค้าดีๆ Learning ลูกค้ารู้สึกอารมณ์เสียที่ได้รับสินค้าช้า คนที่สามลักษณะของผู้ถูกสัมภาษณ์ เพศหญิง อายุ 34 ปี อะไรมันใช่ประหยัดเวลาในการเดินทางไปร้านสาขา อะไรที่ยังไม่โดนใจ ไม่มี มีคำถามหรือสงสัย ทำไมเส้นทางถึงไม่ตรงกับที่ปักหมุด ต่อยอดได้ไอเดีย ต้องให้ลูกค้าดูตำแหน่งตัวเองให้ชัดเจนและถูกต้องก่อนกดสั่งซื้อ Learning ลูกค้ารู้สึกว่าหมุดที่ปักตรงแล้ว แต่ที่จริงมันไม่ตรง คนที่สี่ลักษณะของผู้ถูกสัมภาษณ์ เพศชายอายุ 25 ปี อะไรมันใช่ ต้องการเดินทางไปซื้อเอง แค่กดคลิกเดียวจบ อะไรที่ยังไม่โดนใจ รอสินค้านานจนสินค้าที่อุ่นร้อนไม่ร้อนแล้ว มีคำถามหรือสงสัย ทำไมสินค้าอุ่นร้อนไม่ร้อนใช้เวลานาน ต่อยอดได้ไอเดีย เมื่อนำสินค้าไปอุ่นร้อน ควรรีบนำไปส่งลูกค้าทันที Learning ลูกค้าต้องการสินค้าที่อุ่นร้อนไม่เย็น
คนที่ห้า ลักษณะของผู้ถูกสัมภาษณ์ เพศชาย อายุ 30 ปี อะไรมันใช่ ระบบการสั่งซื้อใช้งานค่อนข้างง่าย อะไรที่ยังไม่โดนใจ ไม่มี มีคำถามสงสัย ไม่สามารถสั่งร้านสาขาที่ต้องการสั่งได้ ต่อยอดไอเดีย แอปจะดึงข้อมูลร้านที่มีรัศมีใกล้เคียงกับเราที่สุด Learning ลูกค้าต้องการสั่งสินค้าร้านสาขาที่ตัวเองพึงพอใจ คนที่หก เพศหญิง อายุ 22 ปี อะไรมันใช่ ความสะดวกสบายในการใช้บริการ อะไรที่ยังไม่โดนใจ พนักงานโทรหาหลายรอบ มีคำถามสงสัย ทำไมถึงไม่มีช่องแชทสำหรับการสนทนา ต่อยอดไอเดีย สร้างช่องการสนทนากับพนักงานในแอป 7 Delivery Learning ลูกค้าต้องการให้มีช่องแชท คนที่ 7 เพศหญิง อายุ 29 ปี อะไรมันใช่ มีรายละเอียดสินค้าและราคาที่ชัดเจน อะไรที่ยังไม่โดนใจ คุณภาพรูปแบบของสินค้าหรืออาหารได้ไม่เหมือนกับที่ร้าน มีคำถามสงสัย ทำไมสินค้าไม่มีคุณภาพ ต่อยอดไอเดีย ตรวจสอบคุณภาพสินค้าทุกครั้งก่อนนำส่งลูกค้า Learning ลูกค้ารู้สึกว่าได้รับสินค้าไม่เหมือนที่ซื้อหน้าร้าน คนที่ 8 เพศชาย อายุ 33 ปี อะไรมันใช่ จัดส่งรวดเร็วทันใจไม่ให้รอนานเกินไป อะไรที่ยังไม่โดนใจ ไม่มี มีคำถามสงสัย มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าประจำไหม ต่อยอดไอเดีย จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่สั่งประจำ Learning ลูกค้ารู้สึกไม่มีโปรโมชั่นให้
สรุป feedback จากการนำ prototype เวอร์ชัน2ไปสัมภาษณ์นะคะ อะไรมันใช่ 1. ความสะดวกสบายในการใช้บริการ 2. แอป 7 Delivery เขาใช้งานง่าย และ 3. มีรายละเอียดสินค้าและราคาที่ชัดเจนค่ะ อะไรที่ยังไม่โดนใจนะคะ พนักงานโทรหาหลายรอบค่ะ มีคำถามและข้อสงสัยนะคะ ทำไมถึงไม่มีช่องแชทสำหรับการสนทนาระหว่างพนักงานกับลูกค้าค่ะ และต่อยอดได้ไอเดียคือ สร้างช่องทางการสนทนากับพนักงานในแอป 7 Delivery นะคะ สรุปจุดเรียนรู้ Learning จากการนำ prototype เวอร์ชัน2ไปสัมภาษณ์ การเข้าใจและใส่ใจในปัญหาของลูกค้า เราเลือกที่จะบริการลูกค้า เราต้องทำความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าก่อนให้เราเข้าใจว่าลูกค้าไม่ได้โมโหอย่างไร้เหตุผล แต่ลูกค้าอยากได้สินค้าและอยากได้สินค้าของเรามากก็เลยอารมณ์เสีย คอยตรวจสอบบิลออนไลน์และเปลี่ยนสถานะบิลให้เป็นนิสัย คอยตรวจสอบสภาพของสินค้าก่อนส่งทุกครั้ง บอกรายละเอียดสินค้าให้กับลูกค้าอย่างครบถ้วน และเช็คจำนวนสินค้าที่ต้องการส่งให้ดีก่อนนำส่งสินค้าค่ะ
Problem ปัญหา พนักงานโทรหาหลายรอบทำให้รู้สึกรำคาญ 2. Customer Segment กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษา วัยทำงาน แม่บ้าน 3. Unique Value Proposition จุดเด่นเฉพาะด้าน ใช้สนทนาระหว่างพนักงานกับลูกค้า เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้าเกิดความไม่พอใจในการที่เราโทรหาหลายรอบ 4. Solution วิธีแก้ปัญหา เพิ่มช่องแชทสำหรับการสนทนาในแอป 7 Delivery 5. Channel ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าแอป 7 Delivery กลุ่มเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ